บักฮงจ้ะมะละกอ ไป ตาย โอ้ยมักวิวทิวทัศน์อีหลีนี่ เดินไปช่วงไหนดีล่ะตรงไหนตรงจุดนู้นเหรอ ไปตรงจุดนู้นแล้วเออใช่ใช่ เนี่ย บักฮงเพิ่นปลูก สอนจ้ะ ฮงเตี้ย ตั้งขี้ดินอยู่ นี่ นี่ นะ ตั้งเตี้ยตั้งขี้ดินอยู่จ้ะพูดละ สอนค่ะ มะละกอ เดี๋ยวเราเดินไปดู ด้านนู้นจ้ะ จ้ะ ผักหอม ปลูกผักหอมไปน้ำ ใช้ประโยชน์ได้ ใช้ประโยชน์ได้จ้ะอันนั้นสงสัยสิเป็นเลี้ยงปลา ถั่วฝักยาวด้วย สงสัยสิเลี้ยงปลา บอกด้วยวิวธรรมชาตินี่จ้ะ ถั่วฝักยาวจ้ะมาดูถั่วฝักยาว ตามได้เด้อจ้ะมีประโยชน์มากๆจ้ะ เนี่ย นี่ ไอเดียสุดยอด ให้บักถั่วหย่อยลงทางนี่ เออ ผักหอม ไม่มีสถานที่ก็ทำได้จ้ะปลูกได้สองขอก ไอเดียสุดยอดจ้ะ ต้นหอม เวลาจะกินจะอะไรก็ ไปเลยจ้ะมาเอาเลยเด็ดเอาเลย ผักแมงลัก ปลูกไปด้วยสองขาง บวกด้วย งามจ้ะงามอันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้อันนี้ดอกอะไรเนาะเขาเรียก นี่เป็นดอกไม้ที่สวยจ้ะสวยมาก ไม่มีกลิ่นหอมแต่สวยมีแต่ความสวยแค่นั้น โอ้ยสวย เก็บความสวยมาฝากทุกคน มาดูมะละกอเลยนี่นี่นี่ แหน่บ่จ้า ดกคัก
Wow.
พริก พริกก็มีจ้ะ พริกก็หน่วยเต็มอยู่ โอ้ยแต่สะอ่อนครับ อันนี้มะละกอเขาเอิ้นว่าโคงสายเด้อจ้ะ โคงสาย เบิ่งพริกเนี่ย มีหมดทุกอย่างจ้ะ อยู่ที่นี่ โอ้ย ต้นเตี้ยๆจ้ะ นี่ ต้นเตี้ยๆ คืบเดียวนึงจ้ะ น่ะ เป็นลูกแล้ว ติดลูกแล้ว เตี้ย คืบเดียวนึงเนี่ยจ้ะ ตำ พอดีตำจ้ะ พอดีเอาไปตำเลยจ้ะ โอ้โห นี่ มะฮุ่งเตี้ย เดี๋ยวเราไปเดินไปดูตรงจุดนี้ก่อน มีแต่พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เฮากินได้เด้จ้ะ น้ำแห้งค่ะ บักฮุ่ง เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปดูอีกด้านหนึ่ง เดินไปได้หรือเปล่า ต้นอ้อยจ้ะ อยู่ Plai Tawan นะคะ สำหรับคนที่ชอบ นี่แหละจ้ะ ชอบ อันนั้นก็เป็นบ่อปลาจ้ะ ผักบุ้ง เป็นบ่อปลา นี่ บ่อปลา สิพาไปเบิ่งหมากฮุ่งใหญ่จ้ะ ไม่มีปัญหา ดอกไม้ที่สวยแต่ไม่มีกลิ่นหอม ดอกกระดาษ เพิ่นให้เราเดินมาตรงจุดนี้หรือเปล่า โอ้ย อันนี้แม่นหยัง ผักเมกบ่นี่ โอ้โห แซ่บ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผักเม็กนะ พริกตะไคร้ว่ามันมีตั้งแต่อัน มาดูบักฮงใหญ่จ้ะมะละกอ ดกคักดกแหน่ป่ะจ้ะโอ้ล่ะ
Wow.
โอ้โห ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ
Wow.
เป็นตาแสบจ้ะเบิ่ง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 เพิ่นชนกันไว้ ค้ำกันไว้ <laughs> เบิ่ง คักดกแน่ เนี่ย มันก็เด็ดไปกินน้ำแน่อยู่ แต่ก็ไม่หมด นี่พันธุ์เตี้ยๆนี่มาดูมาดูมาดู เนี่ย นี่ นี่นี่มาส่องตรงจุดนี้ พันธุ์เตี้ยๆซูมเลยนะ นี่ เออ นั่นแหละลงอีก หงพันธุ์เตี้ยจ้ะ ไม่ต้อง นี่ เห็นไหม มะละกอพันธุ์เตี้ยจ้ะ เตี้ยครับเตี้ยเนี่ย มาดูมะละกอ มะละกอเง่าจ้ะ เปล่า ศอกหนึ่งจ้ะ แต่แต่ว่าไม่ไม่ลูกลูกไม่เยอะนะ หนึ่งศอก เป็นจังไดจ้ะ นี่คือพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ ผสมผสานกับ สวน นี่ มะเขือเทศ นี่ ดูสิ มีแต่ลูกโตๆบ่อปลา แล้วก็มีผัก นี่ทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ นี่มุมนี้ยิ่งสวยนั่นนั่นดูดู อันนี้คือเหมือนเหมือนศูนย์เรียนรู้จ้ะศูนย์เรียนรู้ที่ให้เรา ใช้ชีวิต แล้วก็อยู่กับธรรมชาติจ้ะ ก็จะมีมะละกอ มีปลา แล้วก็ ปลูกพืช ทานเองจ้ะ ปลูกพืชทาน เอาเอง ไม่ได้ไปซื้อมากมาย นี่มะละกอ โอ้โห นะ นะ ยกคักยกแหน่บ่จ้ะ
Wow.
นะ ลูกเล็กๆทานได้หรือเปล่า แล้วเราอ้อมอ้อมไปตรงจุดนั้นแล้วก็ เรื่องไงหรือไม่ไป